ด่าน หกสิบสอง Jungle Beyond หรือป่าหลังบ้าน ความบรรลัยในการเอาตัวรอดระดับสอง ไม่ปลอดภัย มั่นคง จำนวน Entity ต่ำ ด่าน หกสิบสอง เป็นด่านที่ หกสิบสาม ของ The Back Room คำอธิบาย ด่าน หกสิบสอง เป็นสนามหลังบ้านที่ของบ้านที่ทรุดโทรมเป็นส่วนใหญ่ และมีพืชพันธุ์รก บ้านล้อมรอบด้วยกำแพงอิฐที่ไม่สามารถปีนขึ้นไปได้ เนื่องจากดูเหมือนว่าจะสูงขึ้นเมื่อเข้าใกล้ มีบ้านสุนัขที่ได้รับการดูแลอย่างดี มีรูอยู่ในมุมหนึ่งของกำแพงอิฐที่ใหญ่พอที่คนจะลอดผ่านออกไปได้ ซึ่งนำไปสู่ป่าอันกว้างใหญ่ ด่านนี้ถูกพบโดยโฮนิต้าและทาร่า ผู้กำกับจัดเก็บเอกสารสำคัญของสองคนในสถาบันเคลักระหว่างการสอบเช็คประวัติที่เป็นมาตรฐาน บันทึกเสียงหมายเลขหนึ่ง หกสอง วันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด การทดสอบ ทดสอบ คุยใช่ไหม ทาร่า
ตอนนี้คุณได้บอกใช่ไหมให้คุณอัปเดตบางสิ่งอ่ะเพื่อระบบการสื่อสารและการติดตามของเราใช่ไหม
ใช่ กาดี้บอกว่าสัญญาที่ที่ถูกตัดขาดอย่างง่ายดายแล้วมันรบกวนการมองหาผู้คนนะ ดังนั้นจึงปรับแต่งให้มันเกิดการแจ้งเตือนฉุกเฉินของอุปกรณ์นะ สื่อสาร ตั้งค่าเปิดเมื่ออุปกรณ์ของคุณสูญเสียสัญญาณ หรือไม่ก็กดเองแหละ
ใช่ แต่ยังต้องรายงานทุกสามสิบนาทีหรือไม่
แน่นอน การแจ้งเตือนฉุกเฉินนี้สามารถส่งสัญญาณไปยังสำนักงานใหญ่เท่านั้น ใช้รถตามที่อยู่ล่าสุดของคุณนะก่อนที่จะปิดการแจ้งเตือน
เอาล่ะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณสิบนาทีแล้วอะที่ฉันประมาณเอิ่มห่างจากบ้านไปครึ่งสนามฟุตอะ
<sighs> ช่างบรรยายกันอย่างนี้
สามสิบนาทีฉันเห็นบ้านอยู่ตรงเนี้ยฮาดีต้าคุณติดตามฉันใช่ไหมอยู่ไกลแค่ไหนอะ
คุณอยู่ห่างจากประมาณสามร้อยหกสิบฟุตได้อะคุณพูดอะไรไหม
ไม่ส่วนใหญ่ฉันเจอเดดมอสอะและฉันเคยเห็นรอยขีดข่วนของต้นไม้มันก็ว่าอาจจะมีอยู่ใกล้ศพหรืออะไรก็ตามที่มันฆ่าพวกมันอะประตูถูกปิดกั้นจากด้านในเราต้องทุบหน้าต่างหรือสองบานแหละเดี๋ยวฉันจะเพิ่มทุกอย่างที่ฉันพบนะในรายงานนะ
ทาร่าผ่านไปสามสิบนาทีแล้ว มีอัปเดตอะไรไหม ทาร่า คุณได้ยินฉันไหมอะหมายเหตุ คุณโอเคไหม คุณสบายดีไหม บันทึกเสียงสอง หกสิบสอง วันเดิม เอาล่ะ ได้กำลังไป ฉันไม่ชอบสิ่งนี้เลยล่ะ ฉันไม่ควรกังวลอะไรที่เป็นแบบเนี้ย ไม่เป็นไรหรอก เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อะไรก็ได้ ถ้าจะกลับมาอีกไม่กี่ชั่วโมง เพื่อตะกร้าทบเธอ ฉันควรจะไปมองรอบๆบ้านนี้นะ บ้านนี้กำลังพังทลายใช่ไหม นั่นคือด้วยทุกที่เลยอ่ะ ใช่ละ รายงานครับ มีสามห้องนอนที่บนชั้นสองครับ ของบ้านเท่าที่ผมเห็นนั้น บอกตามตรงว่าชั้นสองอยู่ในสภาพที่แย่กว่าชั้นแรกนะครับ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างเข้ามาที่นี่แล้วเพิ่งทลายสถานที่นี้ทั้งหมดครับ ฉันได้พบอะไรเกี่ยวกับครอบครัวที่เสียชีวิตจากระบบของเรานะครับ ฉันน่าจะไปดูห้องนอนถ้ามีอะไรเดี๋ยวรายงาน ห้องอื่นๆ ไม่อะไรโดดเด่นเลยนอกจากรูปภาพของคนตายที่ในระบบนะแต่ห้องสุดท้ายบนชั้นสองน่าติดขัด คิดว่ามันน่าจะถูกล็อกจากด้านไหนนะ นี่มัน <gasps> ใหญ่พอแล้ว หน้าต่างพัง เดี๋ยวก่อนนะ ไม่อยากจะตีครอบครัวนี้หรือเปล่าวะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่ากังวลมากไป โอเคนะโฮนิต้า อย่าคิดมาก แต่เพื่อนนั่นคืออะไรวะ บันทึกที่กู้คืนหนึ่งหกสิบสองวันเดียวกัน พระเจ้าช่วย โอ๊ยพระเจ้า ไป ไป ประมาณ ยี่สิบนาทีหลังจากบันทึกเสียงนี้ ดาก้าพบฮานิต้าและทาร่า เพียงการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น อุปกรณ์ที่ฮานิต้าเสียจากการกระแทก ทาร่าพบซากของครอบครัวที่ป่า ดูเหมือนจะเป็นการรบกวนระบบติดตาม ยิ่งเธอเข้าไปลึก สิ่งที่โจมตีฮานิต้าเป็นแค่สุนัขล่าเนื้อที่เธอฆ่าตาย เราพบปลอกคอชื่อซินนี่บนแท็ก และเชื่อว่าอาจจะทำให้คุณมีทฤษฎีที่เกี่ยวกับผลกระทบของด่านนี้ โดยกานี่ ทางเข้าและทางออก ทางเข้า เมื่อเข้าไปในโรงเก็บของที่ด่าน สามสิบเจ็ด เมื่อเข้าไปในกำแพงและหันกลับมาจะนำคุณไปอยู่ที่ด่าน หกสิบสอง ทางออก การอยู่ในป่าเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์จะพาคุณไปที่ด่านลบสี่ เข้าไปในโรงเก็บของและใช้วิธีเดียวกับด่าน สามสิบเจ็ด จะส่งคุณไปที่ด่านสี่หรือสิบ